แสงสว่างที่เราเห็นอยู่นี้มันถูกซ่อนสีแต่สีจะมาปรากฏก็ต่อเมื่อมันมาเจอตัวกลางบนโลกใบนี้ ยิงปืน สังเกตว่าตอนที่สะบัดเชือกอะเด็กๆเห็นเกิดเป็นรูปอะไรที่เดินทางมาเป็นรูปทรงแบบนี้เป็นรูปทรงคลื่นเนี่ยมันก็จะมากระทบ กับสิ่งเหล่านี้ที่เราเรียกว่าตัวกลางที่รับแสงทั้งหมด
เดียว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 แค่เดียว
สิบครับอาจารย์เอาเอามา
เออ กระทบกับตัวกลางที่อยู่บนที่อยู่บนโลกใบนี้หรือว่าที่มันส่องผ่านมาเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นปรากฏการณ์สีต่างๆนะพอมันเกิดการหักเหดูดซับกระเจิงหรือว่าสะท้อนเป็นสีต่างๆให้ตาเด็กๆมองเห็น
แถวนี้เริ่มซ่อมเยอะเลย
เสื่อมพอมันเสื่อมปุ๊บเด็กๆครับ อ่ะเป็นขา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 เออสีเหลือง
น้ำเงินครับ
อันแรกกันเลย ปูฟ้าน้ำเงินเดียวแล้วมันจะมีผลอะไรอีกพอมันมืดเป็นไง
มันทำให้ไม่มีแสงปลูกพืชไม่ขึ้น
อ๋อมันหามาเหมือนกันนะครับ
เข้าแล้วเนี่ย
การอะไรครับไหนดูจากรูปไหนดูจากรูปไหนอยากจะชวนเด็กๆสังเกตแล้วก็รู้ความหมายของสีนิดนึงแล้วความหมายของสีพวกนี้มันก็ดันเอามาใช้ประโยชน์ในการเติบโตของสิ่งมีชีวิต